ก็ที่จังหวัดสงขลาเองนะคะก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงเองนะคะหรือว่าส่วนกลางเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยกันผลักดันเพื่อให้จังหวัดสงขลาเองเนี่ยได้ขึ้น เป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกนะคะก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะว่าสงขลาเองเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องอาหารหรือ gastronomy เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็พยายามที่จะผลักดันไม่ว่าจะเป็นเป็นไก่ย่างหรือว่าจะเป็นปลากระพงแล้วก็อีกเยอะเลยนะคะพูดไม่หมด ไข่ครอบด้วย ไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็มีไข่ครอบด้วยนะคะรัฐบาลเรานะคะรัฐบาลนี้เราก็เน้นย้ำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็เชื่อว่าในห้าจังหวัดนี้ก็มีทั้งอัตลักษณ์เอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นประเพณีทางด้านอาหารแล้วก็สถานที่อะค่ะคือส่วนนี้เราจะร่วมกันผลักดันแล้วก็วันนี้มีการหารือกันและคิดว่าได้ทำงานต่อไปในอนาคตนะคะ